หน่อย คิดว่าเป็นไมค์ทองคำแล้วกันปิดเพลงปิดดนตรีนะ ฮะ น่ารักครับว่าไงครับสวัสดีครับ จับหน่อยจับหน่อย สวัสดีครับฮะ รู้ตั้งแต่เล็กเลยนะ ใช่ อ๋อตอนนี้เป็นหนุ่มแล้ว น่ารักมาก นะฮะอ่ะ จับมือ สวัสดีครับทักทายทักทาย
มาหาใครคะ มาหาใครคะ
หนึ่งสองสามแพ้
มาหาใคร
ขอบคุณครับ หยอดตู้ครับไหนตู้ หยอดตู้หน่อยขอบคุณครับ แม่ขวัญสระบุรีอู้ฝากมาให้ไกลถึงนี่เลยนะ เพลงนั้นเนี่ย น้ำตาจากโพคนนี้5 คำ 500
นั่นมันเป็นวิดีโอค่ะคุณพี่มันไม่กดนี่นะคะเนี่ยระบบภาพแม่
สิ้นสุดกันทีนะ
เออเอานี่ค่ะ
ขอท่อนหนึ่ง ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งสวงใน อกเรา โบราณท่านว่า บรรดาช้างสารงูเห่า อีกทั้งข้าเก่าเมียรัก ไว้นะอย่าได้ วางใจ โอเคนะแม่นะขอบคุณครับ หมดแล้ว แหมเราไม่ตั้งใจฟังอ่ะ นะ ว่าไงครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ นะฮะ ดีใจดีใจเพิ่งเจอครั้งแรกแม่คนจังหวัดไหนเนี่ย พิษโลกอ๋ออยู่นู่น มาด้วยกันมาเหมือนกัน ขอบคุณครับ อ่ะมาถึงนี่ผมก็ขอกล่าวทักทายแล้วก็ขอขอบคุณสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนโครงการตลาดอำเภอด้งนะครับผมเสน่ห์วันวานนะครับเริงสำราญกรุงเก่าต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับผมองค์การบริหารส่วนตำบล บ้านตึกนะครับผมอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับผมชมรมบ้านส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเมืองด้งนะครับผมบริษัท โกแคนนาบิดนะครับจำกัดรวมถึงภาครัฐเอกชนและประชาชนทุกคนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อค้าแม่ขายทุกท่านนะครับที่โหวตให้น้องโลได้มาพบปะกับ แฟนเพลงที่นี่นะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ตบมือให้ทุกคนหน่อยเร็วตบมือให้ตัวเองหน่อยนะฮะ อ่ะเรามาฟังเพลงกันต่อกันดีกว่านะฮะ มาฮะ ดนตรีลงนิดนึงจ้ะ ขอเวลา3 นาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้จะดีกว่า น้องรู้ไหมน้อง พี่รอเวลา รอวันควันตาว่างรัก จะขอสมัครเป็นแฟนคนตา จะขอสมัครเป็นแฟนคนตา มีเวลาให้พี่ที่ไหนจะมีเวลาให้พี่ที่ไหน โอ้ทำไม น้องทำเมินอันลองที่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเธอจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันควันใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา มีเวลาให้พี่บ้างไหมจะมีเวลาให้พี่บ้างไหม ขอบคุณครับผมครับ โอ้ทำไม น้องทำเมินอันหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป
เดี๋ยวจะเดินชนประกบอีกทีจะตีให้แล้วนะ
มีงาน
เดี๋ยวจะเดินชนประกบอีกทีนึงจะตีแล้วนะ
หนัก
เดี๋ยวจะโดนตีนะ
อ่านจดหมายรักแต่จนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันควันใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา มีเวลาให้พี่ที่ไหน มีเวลาให้พี่ ไหน
แม่
ขอบคุณครับ
โอเคแม่สมจิต
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับกำลังใจแล้วก็
แม่สมจิตฟังประกบนะคะคุณแม่โอนเข้าบัญชีของแม่เพนนะคะไม่โอนเข้าบัญชีประกบนะคะคุณแม่ขา
แฟนสาวสวยเสื้อขาวด้านหลังด้วยนะจ๊ะ ขอเสียงดังหน่อยด้านหลัง
คุณแม่ถูกเลขลูกคุณแม่โอนให้ลูกได้เลยนะคะคุณแม่เนาะโอนเข้าบัญชีของแม่เพนนะคะคุณแม่
โอ้ย น่ารักมาก นะครับ มาฟังเพลงต่อไปกันดีกว่า
201-212-4054 ธนาคารไทยพาณิชย์นะจ๊ะ
นะ
ไม่โอนเข้าบัญชีประกบนะคะคุณแม่
น่ารักน่ารักทุกคนเลยที่เป็นผู้หญิงนะ
เดี๋ยวจะให้แม่นันนำเงินนี้ไปให้ลูกชายหน้าเวทีให้นะคะคุณแม่
จะพูดน่ารัก
แจ้งบอกมานะคะว่าคุณแม่จะโอนเท่าไหร่นะคะบัญชีแม่เพน201-212-4054นะจ๊ะโอนเข้าบัญชีนี้นะคะคุณแม่เดี๋ยวให้แม่นัน
ขอบคุณครับ
นำไปมอบให้ลูกชายให้นะคะ
กลางดงพง ปืนที่เขายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมาย น้องชอบช้างเจ้าทรงดึง อยู่กลางพนา เป็นเวลาทุ่มครึ่งเสียงปืนปังปึงไม่คำนึงเลยเชียวขอบคุณครับ จอมอเนื้อทองเขียนใส่ซองสดสีฟ้า ที่ตรึงอุรา ลืมข้าวปลาแม่แลเลี้ยวหายเหนื่อยหายเพลียผ่านเสีย10 กว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเดียวถึงคนตรู เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังกระมูก ควาเห็น16หลบเข้ารถเตรียมต่อสู้ ลำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจชื่นชู ที่รักขอสู้ให้โลกรู้ นักรบไทย จอมอคนจน ตอบหน้ามนแนวหลัง ได้รับหรือยัง เจ้ารอยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอ แล้วก็ไม่ได้ พูดมาไม่ไหว หยุดหายใจ ทันที
1,000 บาทนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีคนที่นั่งอยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับ หลังนู้นเลยนะข้างหลังเต็นท์นู่นเลย
เดี๋ยวให้
สวัสดีนะครับผม มีคนมาโบกมือ
201-212-4054 นะคะคุณแม่ 201-212-4054 ธนาคารไทยพาณิชย์นะจ๊ะ โอนและแจ้งบอกทางนี้นะคะคุณแม่และรบกวน
ขอบคุณครับ
ส่งสลิปให้ป้าด้วยนะคะ
เสียงปืนปังเปิดผวังคลำหัวอก ควายM16หลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ ทำหลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายต้อยใจชื่นชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้ นักรบไทย จอมอคน เต็ม ตอบหน้ามนอยู่แนวหน้า ขอบคุณครับ ได้รับหรือยัง เฝ้ารอยช่างจำได้ไหม นั่งตอบจอมอ เผลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหวหยุดหายใจ ทันที ขอบคุณคร
ขอบคุณแม่สมัจิตนะคะเดี๋ยวให้แม่นันเอาไปให้ลูกชายนะคะ
บ
1,000 บาทเนาะคุณแม่ท่าน้ไหนจะมอบกำลังใจดีๆลูกชายนะคะแม่แจ้งหน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยนะจ๊ะ
โอ ย เห็นมีกับลิเกถูกใจไหมจ๊ะ